ไปติดตามข่าวในพื้นที่จังหวัดนครปฐมนะคะ หลวงพี่น้ำฝนนำคณะสงฆ์นั่งซาเล้งแบกเตียง ช่วยพนักงานเก็บขยะนอนป่วยติดเตียง โครงการธนาคารเตียงผู้ป่วยรถวีลแชร์วัดไผ่ล้อม พระอารามหลวงจังหวัดนครปฐม โดยพระครูปลัดสิทธิวัฒน์หลวงพี่น้ำฝน ผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดไผ่ล้อม เป็นโครงการที่สืบสานจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อพูน อดีตเจ้าอาวาสที่มีปณิธานสงเคราะห์ญาติโยมรอบวัด และผู้ที่ประสบปัญหาในการดำเนินชีวิต โดยเฉพาะผู้ยากไร้ที่ยังต้องได้รับการช่วยเหลือในการพยุงและประคับประคองชีวิตในยามที่เกิดความยากลำบาก ล่าสุดนะคะ หลวงพี่น้ำฝนผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดไผ่ล้อม ได้นำคณะสงฆ์เจ้าหน้าที่นำเตียงสำหรับผู้ป่วยและเครื่องยังชีพที่จำเป็น บรรทุกใส่รถซาเล้งนำไปส่งมอบให้กับนางอมรรัตน์มั่นคง อายุ 56 ปี พนักงานลูกจ้างประจำรถเก็บขยะของหน่วยงานแห่งหนึ่ง ซึ่งนอนติดเตียงอยู่ในบ้านญาติภายในชุมชนบ้านมอน อยู่บ้านเลขที่ 120/5 ถนนเทสา ตำบลพระปฐมเจดีย์ อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม โดยเป็นผู้ป่วยติดเตียงด้วยอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรง ซึ่งนายกฤษดาบุตรชายได้ประสานการขอความช่วยเหลือ ขอรับเตียงสำหรับผู้ป่วยนะคะ จากการสอบถามทราบว่านางอมรรัตน์เป็นพนักงานที่ทำหน้าที่มีความขยันทุ่มเท ซึ่งหลังจากมีอาการป่วยก็ทำให้เกิดสภาวะขาดรายได้ ต้องอาศัยลูกชายมาคอยช่วยดูแลในการหายาและอาหารช่วยพลิกตัวในช่วงที่ต้องรักษาตัว ซึ่งก่อนหน้าที่จะเกิดอาการป่วยในช่วงกลางวันนายกฤษดานั้นจะเป็นผู้คอยดูแล และในช่วงกลางคืนก็จะออกไปทำงานเพื่อหารายได้มาดูแลค่าใช้จ่ายในครอบครัวนะคะ หลวงพี่น้ำฝนผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดไผ่ล้อมกล่าวว่า หลังจากได้รับการประสานขอความช่วยเหลือมาจากครอบครัวของนางอมรรัตน์ก็ได้มีการตรวจสอบประวัติและข้อมูล ทราบว่าครอบครัวนี้มีความผูกพันกับวัดไผ่ล้อมมาตั้งแต่รุ่นของหลวงพ่อพูนอดีตเจ้าอาวาสนะคะ ซึ่งเป็นความผูกพันกันระหว่างชุมชนและวัดค่ะ หลังจากทราบข้อมูลก็เดินทางโดยรถซาเล้งบรรทุกเตียงและเครื่องใช้ที่จำเป็นมามอบให้กับทางครอบครัวของนางอมรรัตน์นะคะ โดยโครงการธนาคารเตียงและรถวีลแชร์สำหรับผู้ป่วยนั้นหลวงพี่น้ำฝนบอกว่ายังคงขับเคลื่อนและทำหน้าที่ การสานต่อปณิธานของครูบาอาจารย์ในการช่วยเหลือญาติโยม ซึ่งนอกเหนือจากโครงการนี้ก็ยังมีอีกหลายโครงการในการช่วยเหลือสังคมและสงเคราะห์ญาติโยมนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นภารกิจนอกเหนือจากการสืบสานพระพุทธศาสนา และเรียนรู้พระธรรมของพระสงฆ์วัดไผ่ล้อม ซึ่งยังคงมีกองทัพสายบุญที่คงช่วยเหลือเป็นกองกำลังในการส่งต่อกำลังใจ และให้ความช่วยเหลือด้วยความเมตตา และยังคงเดินหน้าโครงการนี้ต่อไปเพื่อสงเคราะห์ญาติโยมค่ะ
นี่ครับมาเปลี่ยนรถไปจะได้วิ่งสบายนะครับ
พ่อก็นั่งนี่เลย
ฮะ
ขายัง
นั่งได้เหรอ
ได้
ได้ไหม ชัวร์ป่ะเนี่ย
ว่า
ได้ไป ไปพระนั่ง รถนะครับโยมรถที่ว่ากันเนี่ยนะครับ เอารถซาเล้งไปนะครับ ทำกันเองนะครับเนี่ยไปกันเองหมดทุกอย่างนะครับจะว่าจากวัดไผ่ล้อมเรานะครับ ก็กำลังไป นะครับ นำกันไปนะครับ เพราะมันวิ่งสบายหน่อยนะครับแล้วก็ไม่ไกลกันอยู่ใกล้ๆวัดไผ่ล้อมเรานี่เองนะครับ นะครับต้องช่วยกันดูแลกันไปนะครับ นั่นนะครับเดี๋ยวเรากำลัง เดินทางหมู่มอญนี่ก็อยู่ใกล้ๆกับวัดไผ่ล้อมเรานะครับโยม หมู่มอญเนี่ยก็จะอยู่ใกล้ๆกัน ซอยมันแคบมากครับ นะครับมารถอย่างนี้มันจะสบายกว่า ที่จะไปช่วยญาติโยมเขานะครับ สวัสดี อ๋อคนนี้เหรอ แล้วจะเอาเตียงตั้งไหนอะตั้งแทนที่อะอ๋อในห้องใช่ไหม เข้าตรงไหนครับดู ไปหนูไอ้หนุ่มพาไป
ค่ะ เอาเนี่ยเอาคนป่วยเข้าไปเลยเปล่าคะท่าน
เนี่ย เดี๋ยวก่อนครับเอาเตียงมาก่อนนะ
ลูกชายคอยดู
ฮะ
ลูกชายเขาสองคน
เหรอลูกชายสองคนเหรอ
ค่ะ กลางคืนทำงานเก็บขยะให้กับเทศบาล
อ๋อทำงานเก็บขยะ
ค่ะ
อยู่เทศบาล
อยู่รถขยะแล้วกลางวันก็มาดูแลแม่
เอาหลวงปู่กับหลวงพี่มาให้ด้วยนะ หลวงพ่อพูน หลวงพ่อพูนช่วยมาทุกอย่างหลวงพี่ก็สารงานที่ให้หลวงปู่ช่วยนะ
พ่อเดี๋ยวเราช่วยผ้าใบไปเลยก็ได้มั้ง
ฮะ
เพราะข้างในห้องเขาเคลียร์หมดแล้ว
ไม่ห้องจะขึ้นเลยเหรอเขานอนนี่อยู่ก่อนไม่เหรอ
ยังไงบูม
ไม่เพราะว่านี่มีคน
ให้ก็นอนนี่ไม่เป็นไร คือเตียงได้ไปไว้ในห้องแล้วนะครับคือตอนเย็นๆเนี่ยอยู่ไอ้ตอนกลางวันแกอยู่อย่างนี้จะสบายกว่าใช่ไหมโยม ใช่ไหม นะครับวันนี้ก็มา ช่วยเหลือคุณโยมอมรรัตน์มั่นคงนะครับซึ่งอยู่เป็นชาว หมู่มอญนะครับซึ่งมีความผูกพันกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อพูนกันมาตลอดนะครับตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายาย
ย่าตายายค่ะ
นะครับก็
ค่ะ
เนี่ยถึงได้บอกโยมมีอสมเราเนี่ยดีๆที่คอยช่วยอยู่มีอะไรก็จะประสานงานอยู่ตลอดนะครับ
กันค่ะ
ไปเลยนะโยมนะ วันนี้ผมซิ่งต่อ ผมจะกลับวัด
น่ารักมากน่ารักจังเลยอ่ะ
ไป
กลัวสีกากอล์ฟอย่างเดียวอ่ะ
นะ ไปเลยนะโยมนะครับครับ ครับ
ปณิทัศน์มามีสุข ปณิดามามีสุขผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดนครปฐม ภาพข่าว สันหวันโกกะอิน รายงาน